สวัสดีค่ะสภาพอากาศในช่วงนี้ประเทศไทยยังมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้นะคะและยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือค่ะโดยฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะเกิดจากกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะคะขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนี้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะในส่วนของคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะช่วงนี้ทะเลยังคงมีคลื่นลมที่ค่อนข้างแรงโดยทางด้านฝั่งอันดามันตอนบนนี้คลื่นจะสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขณะที่บริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะคลื่นสูง 1-2 เมตรขอให้ชาวเรือในทะเลอันดามันตอนบนเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือระยะนี้ค่ะแต่ว่าพอถึงช่วงท้ายของสัปดาห์นะคะตั้งแต่วันศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์นี้กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะมีฝนลดน้อยลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันนะคะในส่วนของคลื่นลมทั้งในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงค่ะทางด้านฝั่งอันดามันนะคะและอ่าวไทยก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรในช่วงท้ายของสัปดาห์นี้ค่ะ กลับมาดูภาพรวมสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะบริเวณที่มีฝนมากที่สุดจะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะมีฝนตกหนัก 70% ของพื้นที่รองลงมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ถัดมาคือบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ปิดท้ายที่กรุงเทพปริมณฑลมีฝน 40% ของพื้นที่ค่ะโดยที่บริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัยแล้วก็ที่กำแพงเพชรอุณหภูมิระหว่าง 23-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และที่บุรีรัมย์อุณหภูมิระหว่าง 24-35 องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีรวมทั้งที่กรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลจะมีฝน 40% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 26-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง 24-34 องศาเซลเซียสค่ะช่วงนี้ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ปิดท้ายที่ภาคใต้ระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลยะลาและที่นราธิวาสนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้ก็จะอยู่ที่ระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสค่ะ ด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมานะคะคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ทิ้งท้ายช่วงนี้เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชียโซลโตเกียวเฉิงตูปักกิ่งฮานอยและมะนิลา ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสบูดาเปสต์ ปิดท้ายที่ทวีปอเมริกาแวนคูเวอร์นิวยอร์กชิคาโกนิวเม็กซิโกลอสแอนเจลิสและดัลลัสค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ